สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาประเด็นที่น่าสนใจอีกหนึ่งประเด็นมาเล่าสู่กันฟัง นั่นก็คือวิธีการเก็บรักษาคนเก่งในองค์กรนะครับ ให้อยู่ทำงานกับองค์กรให้ยาวนานที่สุดในยุคนี้ว่าจะทำยังไงบ้าง ข้อมูลที่เอามาเล่าสู่กันฟังวันนี้ผมได้มาจากเว็บไซต์ชื่อ performyard.com นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ performance management ได้ดีทีเดียวนะครับ เว็บไซต์นี้ได้ให้เคล็ดลับนะฮะอันหนึ่งว่าคนในยุคปัจจุบันที่มีความเก่งกาจสามารถเนี่ยแน่นอนฮะพนักงานคนนี้ย่อมเป็นที่ต้องการตัวขององค์กรมากขึ้น ในองค์กรเองส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเรามองในเรื่องของการสรรหาคัดเลือกเนี่ยนะครับเราหาคนเนี่ยบางครั้งอาจจะหายากเนาะเราก็พยายามสรรหาจนได้ แต่พอหามาได้แล้วเนี่ยหลายองค์กรก็ลืมเรื่องอะไรลืมเรื่องของการพยายามวางระบบในการเก็บรักษาพนักงานคนเก่งคนนั้นที่เราอุตส่าห์หามาได้ ให้อยู่ทำงานกับเราให้นานที่สุด ดังนั้นเวลาเราเห็นสภาพ HR ในยุคปัจจุบันเนี่ยแน่นอนเราก็จะเห็นว่าใครที่เป็นตัวเต็งนะฮะมือดีที่เราสรรหามาเนี่ยคนคนนี้แน่นอนเขาย่อมเป็นที่ต้องการตัวของหลายๆองค์กรถ้าเขาเหมือนกับร่อนใบสมัครแล้วก็ไปสมัครงานเยอะแยะเนี่ยนะฮะผมว่าเขาเองก็คงน่าจะได้เรียกสัมภาษณ์จากองค์กรต่างๆ ซึ่งก็ทำให้เขามีตัวเลือกเยอะเนาะในการที่จะตัดสินใจ ซึ่งถ้าองค์กรเราได้เขามา แล้วเราไม่เก็บเอาไว้ให้ดีเนี่ยสิ่งที่จะตามมาคือคนคนนี้ก็อาจจะไปอยู่ที่อื่นก็ได้ เพราะว่ามีคนดึงตัวเข้าไปอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นนโยบายในการเก็บรักษาคนเก่งในยุคปัจจุบันต่อเนื่องอนาคตเนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งนโยบายที่องค์กรควรจะให้ความสำคัญ ตัวบทความนี้เองเนี่ยเขาให้แนวคิดหลักในการเก็บรักษาพนักงานไว้นะครับ ว่ามันมี 10 step ในการที่จะ retain top talent ขององค์กรนะซึ่งเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปทีละอันนะครับ step แรกก็คือต้อง recruit smart recruit smart ในที่นี้คือเวลาเราสรรหาเนี่ยคงต้องหาคนที่ค่อนข้างจะตรงกับสิ่งที่เราต้องการ อย่าเพียงแค่สรรหาเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็พยายาม เสริมกำลังคนให้ได้เร็วที่สุดโดยที่ไม่ดูคุณภาพดังนั้นเขาแนะนำว่าถ้าเราต้องการคนเก่งเราก็ต้องหาคนเก่งให้เจอจริงๆ อันนี้ก็ต้องไปปรับปรุงระบบการสรรหาของเรา อันที่ 2 ก็คือถ้าหามาได้แล้วเนี่ยนะฮะองค์กรเราจะต้องมีระบบที่จะต้อง identify top talent ให้ได้เร็วขึ้น จะต้องมีระบบ talent management ที่สามารถจะระบุตัวพนักงานได้ว่าใครคือคนเก่งขององค์กรนะฮะเอาแบบว่าระบุตัวได้เร็วกว่าปกตินะฮะหลายองค์กรกว่าจะเจอตัว talent เนี่ยบางทีทำงานกว่า 5-6 ปีเข้าไปแล้ว ดังนั้นพยายาม ใช้ช่วงเวลาให้เร็วที่สุดในการที่จะระบุตัว Talent ให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเขาเป็น Talent แต่เรายังมองไม่ออกระบุไม่ได้สักทีเนี่ยเขาก็จะไปละนะครับ อันที่ 3 คือ provide recognition อันนี้คือเหมือนกับว่าถ้าเจอคนเก่งจริงๆ เราคงต้องมีระบบ recognition นะครับ อันนี้ก็คือระบบที่จะชื่นชมยอมรับในการทำงานให้ความสำคัญกับคนเก่ง ถือเป็น intangible report อันหนึ่งที่สำคัญมากในยุคปัจจุบัน หลายองค์กรให้แต่แค่ตัว tangible นะฮะ เงินเดือน ค่าตอบแทนต่างๆ สวัสดิการที่มันดีจับต้องได้ แต่ไม่สนใจในเรื่องของจิตใจพนักงาน ไม่ให้ความสำคัญกับคนเก่ง ซึ่งน้ำหนักในเรื่องของพลังทางด้านจิตใจเนี่ยมันมีมากกว่านะครับในระยะยาว นี่คือประเด็นที่ 3 4 ก็คือต้องใช้ career path ที่ชัดเจนครับ คนเก่งอยากโตอยู่แล้วแน่นอน ดังนั้นองค์กรจะต้องมีระบบ career path career development ที่ส่งเสริมให้คนเก่งๆ เหล่านี้สามารถที่จะเติบโตได้ในระยะเวลาที่เหมาะสมกับความต้องการของเขา อันนี้เราก็ต้องกลับไปดูนะฮะ เรามี career path ชัดเจนแค่ไหน มีเกณฑ์ในการที่จะพัฒนาเขาให้เติบใหญ่ขึ้นไปตามสายอาชีพหรือไม่ ถ้ามีอันนี้ก็ผ่านนะครับ ตัวที่ 5 ก็คือต้องย้ำนะฮะ ต้องเน้นแล้วก็พยายามทำนโยบายนี้ให้ได้คือ promote from within ในที่นี้ก็หมายความว่าเวลาเรามีตำแหน่งสูงๆที่เกษียณออกไปหรือลาออกไปเนี่ย เราควรจะทำการเลื่อนตำแหน่งจากภายในก่อน คือจะบอกว่าก่อนก็ไม่ใช่ ในบทความนี้เขาระบุเลยว่าควรเลื่อนตำแหน่งจากภายในเลยฮะ ไม่ควรจะไปรับมาจากข้างนอกนะครับ เพราะอะไร เพราะมันจะทำให้ระบบ career path ที่วางไว้ในข้อก่อนหน้านี้มันมองพนักงานมองแล้วว่ามันมีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนาะ มีการพัฒนาต่อยอดวางแผนกำลังคนอย่างชัดเจน รู้ว่าอีก 4 ปีตำแหน่งนี้จะเกษียณ รู้ว่าถัดมาคนนี้จะขึ้น มีการวางแผนแบบทดแทนตำแหน่งกันแบบค่อนข้างที่จะลงตัวฮะ 70-80% นี่ลงตัวละ ดังนั้น Promote from within มันจะทำให้พนักงานคนเก่งรู้ตัวว่าอีกไม่นานหรอกเขาก็น่าจะได้เติบใหญ่ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ไปไหน ถ้าเขารู้ตัวแบบนั้นนะครับ อันที่ 6 นะฮะ ถัดมาก็คือต้องใช้ stay interview อันนี้ในเว็บไซต์นี้เขาแนะนำเลยนะครับว่าไม่ควรจะเป็นเน้น exit interview เยอะนัก เพราะว่าบางครั้งเขาก็ไปแล้วนะครับ ใครคนที่จะไปเขาอยากพูดอะไรเขาก็พูด แต่คนที่อยู่สิทำไมเราไม่ไปเก็บข้อมูลจากเขาว่าทำไมเขาถึงอยู่กับเราแบบนี้ทำไมเขาถึงอยากจะอยู่ยาวๆ อะไรเป็นปัจจัย เพราะตรงนี้มันจะทำให้เรารู้ว่าพนักงานของเราต้องการอะไรนะทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาปรับปรุงได้แทนที่จะรอเขาออกไปแล้วถึงจะมาถาม อันนี้จะปรับกันไม่ทันนะครับ ตัวถัดมาคือให้ focus on work life balance ซึ่งอันนี้ผมมองว่าในบ้านเราหลายองค์กรก็พยายามสร้างกันอยู่ work กับ life มันต้อง balance จริงๆ ไม่ใช่แค่เพียง นโยบายสวยหรูแปะไว้บริษัทเรา work life balance แต่จริงๆมันคือไร้ balance จริงๆ <laughs> แปลว่าไม่มีความ balance เลยนะฮะกลางวันก็แทบจะไม่ได้กินข้าวเย็นก็กลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นข้าวเย็นก็ไม่ได้กินแบบนี้ผมว่าถ้าสภาพของท่านทำงานอย่างเงี้ยผมว่ามัน work กับ life มันไม่ balance กันแล้วนะครับคนเก่งต้องการตรงนี้นะฮะดังนั้นเราต้องมีการจัด prioritize งานมีการส่งเสริมให้ leader manager เข้าใจคำนี้จริงๆไม่ใช่ไปสอดแทรกเวลาไปใช้งานพนักงานแบบตีสองตีสามก็ตื่นขึ้นมาปลุกพนักงานเพื่อจะทำงานแบบนี้มันคงไม่ balance นะครับตัวถัดมาที่สำคัญนะครับ offer competitive compensation คือการให้ค่าตอบแทนในอัตราที่แข่งได้ competitive คือแข่งขันได้ในธุรกิจใกล้เคียงอาจจะเหนือกว่าเล็กน้อย เคสนี้เราคงต้องมีระบบ HR ที่คอยติดตาม ปัจจุบันข้อมูลเหล่านี้มีเยอะนะฮะ Salary Survey ท่านสามารถหาเข้าร่วมได้แล้วก็เอาข้อมูลเหล่านี้มาวางระบบคอยเช็คว่าปัจจุบันค่าจ้างค่าตอบแทนของเราแข่งขันกับตลาดได้ไหมทันไหมไม่ทันเราก็เอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับถัดมาก็คือต้อง reward เรื่องของ performance จริงๆเราต้อง recognize คนที่ทำงานจริงจังแข่งขันนะครับมีความ ขยันขันแข็งผลงานดีมุ่งมั่นแล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่อาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมก็คือยิ่งอยู่ยาวและสร้างผลงานจะยิ่งได้มากกว่าคนอยู่ยาวแล้วไม่ได้สร้างผลงานเคสนี้มันจะตัดเรื่องของ seniority ออกไปได้นะครับประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องของการ สร้างบรรยากาศในการทำงานในองค์รวมทั้งหมดนะครับเพื่อให้องค์กรแล้วก็ผู้บริหารไปในทิศทางเดียวกัน talent ขององค์กรคือคนแบบนี้นะเราต้องเก็บคนแบบนี้เอาไว้คือไม่ใช่ talent ของคุณ talent องค์กร talent ของผมมันคือละคนกันอันนี้ก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นสำหรับองค์กรที่ต้องการจะเก็บคนเก่งเอาไว้ทำงานให้ได้นานที่สุดนะครับก็10ประเด็นนี้ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับว่าองค์กรของเรายังขาดตรงไหนเราก็ไปเสริมจุดนั้นเพื่อทำให้อนาคตเวลาเราได้คนเก่งเข้ามาจะได้อยู่ทำงานกับเราให้ได้ยาวนานมากที่สุดแล้วก็สร้างผลงานได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะฮะพบกันใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ